พี่ โอ้ถือว่าหลายแล้วตอนมื้อนี้นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เฮากับพาเฮาป่าคือเก่านะคะ
ครับ
มาหาเห็ด
มาจอบเทิงภูเด้อมื้อนี้พี่น้อง
มาจอบเทิงภูทางดงหลวงนะคะ
ครับ นี่มาจอบเห็ดปวกก่อนแล้วมื้อนี้นะ
ได้มาหน่อยนึงเนาะ
แม่น
พอได้แกงนี่แหละ
ก็เลยขึ้นมาจอบเทิงภูบัดนี้ จอบเบิ่งเห็ดขอนพี่น้องนี่ เห็นแล้ว ขอน แต่ก็เก็บมาแล้วล่ะ
นี่ได้แหนงมาไหมมานำ
อืม
เอาไปแกงเสื้อเห็ดขอน
อืมไปเบิ่งพูพี่น้องพี่มาเบิ่งพี่ โอ้ย เบิ่งพี่ โอ้ถือว่าหลายแล้วตอนมื้อนี้นะ นั่นก็ดอกดอกใหญ่ๆ
ดอกพอดี
อืม
โอ้ พอขนาดเลยเฮ้ย
อืมดอกกำลังคุย อืมมันชุ่มพี่น้อง โอ้ดอกใหญ่ครับ มันยังบ่ทันหลายพี่น้องเลย มันยังบ่ฮอดวันพระ แต่ก็เห็นอยู่ ปกติน่ะเฮ็ด เฮ็ดเพิ่นเลยว่าเห็ดบดข้าวดอนี่สิหลายพี่น้อง
ยังไม่แมนเพราะว่ามันส่วนมากจะพร้อมออกพรรษาจะออกหลายเห็ดบดนะคะ
อืม เพราะมันศีลพุ่นละวันพระใหญ่อืม
วันศีลวันพระใหญ่
แต่ก็ได้อยู่
มันเป็นรอบที่เราได้ก้อนนะเนาะ
อืม แต่ก็เริ่มฤดูกาลมันแล้วล่ะ
เอากระท่อมา
ดอกใหญ่
ขึ้นไว้แล้วมาหาถ้าไม่ได้เห็ดขอนกับสีหาหน่อไม้มากิน
อืม
ก็มาก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ดอกคน
อืมดอกกำลังอ่อนๆเลยพี่น้องใต้ท้องขาวๆเลย ใต้ท้องเหลืองๆสนุกอ่อนๆครับสนุก
บ่เหลือง
อืม
น้ำตาลอ่อน
<laughs> สวยอยู่
สวย
เอาอย่างต่ออย่างต่อ เพื่อเห็นอีก เอาเห็นแล้วผู้พี่น้อง ลำสูงผู้ หลายเติบอยู่เลย เขากำลังไปเอา อยู่ลำนี่ มันสีสูงขึ้นไปนี่พี่น้อง
เอาแหลมแล้วบ่นี่
ยังบ่ทันแหลมเดี๋ยวสิแหลมใหม่ก่อน
หลายเติบไปเบิ่งมุมนี้ หลายคัก
โยนเลยเนาะ
โยนเลยลงโยนลงเลย
ดอกกำลังขนาดเนาะ
ดอกกำลังพอดีค่ะพระพุทธาพอดี ทิ่มลงมาเก็บแล้วก็ทิ่มลงมานะคะ
ได้สองกำ ดอกกำลังอยู่ กำลังงาม นาน
หลายเติบ
อืมยอบลงมาได้ครึ่งตาพี่น้องเลย ยอบแล้วเนี่ยเนี่ย
ยอมยอมยางกันละ
เออ
ยางหา
เอา ไปหาอีกก่อนเด้อ
ดอกใหญ่นะคะมองนี้
หลาย อืม
ปีกายนี้สุดลำเนาะ
อืม ดอก สวยไหม เดี๋ยวไม้ทางเอาก่อน
อันนี้ดอกนึงนะอยู่ตีนนะ เอ๊ะได้การอยู่
หกขาคนใหญ่ๆนี่ครับ
ถุงยัง
ถุงไม่แข็ง
ถุง
มันขึ้นไป
โอ้คนนะ โอ้โห ได้การขนาดเลย
เมื่อนี้เพิ่นสิเป็นน้ำต้นตั้งๆซะก่อน
เป็นน้ำล่ำสูงลำตังลำโนนท่านได้เป็นหลาย
อืม แม่นลำนอนมันต้องอีกพุ่นละอาจจะวันพระพุ่นละ
วันพระเขาดอก
อืม
วันพระอัน ออกพรรษา
เออลำตั้งนี่เพิ่นสิเป็นก้อนอยู่พี่นะ
อืม แม่นค่ะ
พี่น้องเออหลายเติบอยู่ ดอกอ่อนๆ แต่บ่ได้ตาดีขนาด ขี่มอไซค์น่ะเห็นเลยเมื่อกี้ มันก็เลี้ยงสไลด์อยู่พุ่น
นึกว่าตาฝาดแต่แรก
อ่อนเพิ่ง
อ่อนเท่าแล้ววะ
อืม อืมอ่อนเลย งาม
อืมนี่นี่สองดอกนี่
เดี๋ยว อืม
แต่การอยู่ได้เนาะ
อืมอ่อนขนาด
เอาเม็ดจิ้มเอา <laughs> เพราะปัดจิ้มเห็ดปวก นะทั้งๆโอ้ดอนนี้นะ
แต่เพิ่นเอาไม้จิ้มเอา
คักกระดอเฮ้ยดอนนี้นะ
อืม
เห็ดบดก็ได้แม่นเอาเลยเดี๋ยวนี้ เบิ่งคือใกล้นี่จริงๆอยู่สูงขนาดเลยค่ะ
เห็ดกระดานเห็ดอันกระด้างนี่เพิ่นสิดีไปอย่างเห็ดบดนี่เนาะ เราบ่กินเบิดเราก็เฮ็ดให้มันเป็นตากแห้งไว้ก็ได้เนาะ
ตาแห้งมากินฮะนะว่าคือได้หลายอยู่ซะเฮ้ย
อืม ยังได้เติบอยู่
อืม นี่
เอาไปเบิ่งยังอีกกกหนึ่งเห็นมาอยู่ปุ๊ทางเขาพุ่น เนาะไป
อืม
โอ้
เป็นปะต้องถามว่ายังอยู่
ยังอยู่
<laughs> โอ้ย
มืดจังหน่อยเด้อ
อยู่ในโฮมพอดีเนาะโอ้เด้งสลายอยู่บัดนี้ อืมฝั่งนี้ก็เป็นหน่อย
เออ แต่นี่หมดกิน
อืม
เอาหน้าให้เป็นเพราะหมดสมอ่ะ
มองเลย
ดูในนะ
อันนี้เขาห้องต้นเผยที่เพิ่นเป็น นี่
ต้นหัง
ต้นหั่งบ่
นี่
ต้นเต็งต้นลังเนาะ
สาวผู้ไทเพิ่นอยากลองเบิ่งเพิ่นว่า
อ้าวดอกนี้มันคือมีคือคิดจ้ะ ไม่ได้คิดไว้นี่หว่า อ้าว
เอายากอยู่ ได้เอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็บ่เอา
อันไหนเอาไม่ได้กะไม่เอาเอาไปที่มันไม่ได้
อืม ว่าต้นนี้มันก็เป็นอันนี้ตลอดอะนะมันอยู่สูงตลอดเนาะ
แม่น
เราเคยเอาตลอดพี่น้องเอ้ยเราเคยเก็บ
สับนี่แหละ เอาสับนี่แหละเพิ่นเอาไม่ได้เลยแหละ
อืม นี่
เก็บเห็ดบดนี่มีคือจิ้มเห็ดปวกเนาะ
โอ้ยบ่คือแล้วเนาะ ถึงฟ้าเนาะ
แงนจนคอก็จะหัก
อืม ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยได้หลายเติบ นี่แหละเราก็สิออกเมือก่อนบัดทีนี้เนาะ
ค้ำแหละมา
ผลงานเราก็สิได้นี่เรามา มาประมาณเที่ยงประมาณห้าโมง
เทงเข้าหอดปากประมาณเทงเทงกว่าๆนี่แหละ
อืม ไปจอบเห็ดปวกก่อนบ่หยังดอก
ไปขายของก่อนตอนเช้าอะ
เออไปขายของไปจอบเห็ดปวกแล้วก็
จึงได้มาหาเห็ดบด
จั่งได้มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะมื้อนี้เอาได้อยู่นี่ล่ะ ผลงานก็ได้
ครึ่งกระทอ
อืมถึงกระทอบ่อ่อนแน่
ประมาณโลกว่าๆนี่แหละมันมันเบานะคะ
อืม มันเบา เอา
เป็นดอกบาน
มื้อนี้เราก็เมือก่อนไปเนาะออกเมือก่อนขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
มื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่
จ้ะ
หรือว่ามื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ